สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาน้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์มาแวะบ้านหุ่นยนต์ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ เดินทางง่ายมากครับ ถ้าเกิดว่ามาทางตัวเมืองอ่างทองพอขึ้นถนนสายเอเชียขาไปเชียงใหม่นะครับ ก็จะ ยูเทิร์นกลับรถมานิดเดียวนะครับ ก็จะถึงบ้านหุ่นยนต์แล้วนะครับ ครับตอนนี้น้องเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็เสียค่าบัตรผ่านประตูไปนะครับ ถ้าเด็กสูงไม่เกิน เก้าสิบ เซนติเมตรจะฟรีนะครับ แต่ถ้าเกินนั้นก็จะเสียตังค์นะครับ วันนี้เสียตังค์สามคนนะครับ มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้อง Tammy ด้วยนะครับ ครับพอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นจุดจำหน่ายสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเริ่มมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ หุ่นยนต์นะครับ นี่น้องทิมเมอร์สนใจมากเลยนะครับ ของเล่นตรงนี้ นะครับ อ่ามีรูปมี ไดโนเสาร์ด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปืนฉีดน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตรงนี้นะครับ อ่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายสินค้านะครับ และด้านซ้ายมือนี้นะครับจะเป็นร้านอาหารนะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวห้องแอร์นะครับ ใครหิวก็มาทานก๋วยเตี๋ยวได้นะครับ อร่อยมากนะครับ และด้านนอกตรงนี้ก็จะเป็น หุ่นยนต์ขนาดใหญ่นะครับ นี่ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่ขนาดกล้องเดินมาก็ ยังเห็นแค่ครึ่งตัวของหุ่นยนต์นะครับ นี่นะครับแบบเต็มตัวใหญ่มากนะครับ แต่ว่าแดดแดดจะร้อนมากๆเลยนะครับที่นี่นะครับ คุณพ่อไม่กล้าเดินออกไปเลยครับเพราะแดดร้อนนะครับ ต้องมาช่วงเย็นๆนะครับถึงจะดีนะครับ แต่ว่าเขาก็ปิดเร็วเหมือนกันนะครับ ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ครับมานี่นะครับ พอเดินย้อนเข้ามานะครับ ออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะเจอหุ่นยนต์เหล็ก นี่แบบนี้นะครับ จะเจอหุ่นยนต์เหล็กนะครับ แล้วก็จะมีด้านในอีกนะครับ ด้านในอีกน่าดูมากเลยนะครับ น้องทิมเมอร์สนใจ นะครับหุ่นยนต์ตัวนี้มากๆนะครับ อ่านะครับ เดินมาด้านในนะครับ ทุกอย่างก็ทำด้วยเหล็กหมดเลยนะครับ อืมนะครับ อ่า เป็นรูปอะไรบ้างคุณพ่ออาจจะจำไม่ได้นะครับ เด็กๆอาจจะจำได้นะครับ น้อง Tammy ชี้ไปที่อะไรเอ่ย น้อง Tammy ชี้ไปที่ด้านในแสดงว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันว่าด้านในมีอะไรที่น่าสนใจเมื่อสักครู่นี้ Tammy ชี้แล้วนะครับ นี่นะมาดูตรงนี้กันนะครับ อ่า นี่ตรงนี้ ตรงนี้รู้สึกว่าจะใช้หัวรถยนต์นะครับ มา ต่อกันเป็นหุ่นยนต์ขนาดใหญ่มากๆนะครับ นี่และจุดนี้เองนะครับที่ใช้แปลงร่างนะครับ เดี๋ยวจะให้น้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์มาแปลงร่างตรงนี้กันนะครับ Tammy เรียกคุณพ่อใหญ่เลย อยากจะไปดูข้างในว่ามันมีอะไรนะครับ อ่ะเดี๋ยว Tammy ไปดูไปดูเดินไปดู เดี๋ยวคุณพ่อจะตามไปว่าไปดูวันนี้ว่า Tammy พาไปดูอะไรนะครับ ต้องเป็นไฮไลท์แน่ๆที่ Tammy ชอบ ดูสิท่านผู้ชมเป็นมีอะไรเอ่ยมีอะไรเอ่ยเป็นสไลเดอร์ครับโอ้โหน้อง Tammy เล่นชอบเล่นสไลเดอร์มากๆนะครับ แต่เขาให้เด็กห้าขวบขึ้นไปเล่นนะครับ เด็กต่ำกว่าห้าขวบเขาไม่ให้เล่นเพราะว่ามันสูงมากๆนะครับ ก็เลยต้องพา Tammy ออกมาเดินข้างนอกต่อนะครับอ่าข้างนอกก็จะเป็นมาดูหุ่นยนต์กันต่ออ่านะครับ หุ่นยนต์มีรูปร่างหลากหลายมากเลยนะครับอ่าและตรงนี้ก็เป็นจุดน่าสนใจจุดหนึ่งก็คือเป็นอ่าแท่นแท่นนั่งเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะอ่าบัลลังก์อ่านะครับบัลลังก์หุ่นยนต์นะครับ นี่ตรงนี้น้องเด็กน้องๆชอบเข้ามาครับ เป็นลูกกรงเป็นตู้โทรศัพท์ลูกกรงนะครับ Tammy กับดิมเมอร์เข้ามาแล้วนะครับนี่น้องชอบมากเลยนะครับ ตรงจุดนี้อ่าออกมาแล้วนะครับ ไปตรงไหนกันต่อดี นี่นะครับฮาร์เลย์อ่านะครับ ข้างในก็จัดแสดงฮาร์เลย์ด้วยนะครับหลายคนที่ชอบรถมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์นะครับ ที่นี่มีหลากหลายรูปแบบนะครับตรงนี้มีอะไรครับโอ้ตรงนี้มีจุดถ่ายภาพนะครับน้องๆจะยื่นหน้ามาแล้วก็ให้ถ่ายภาพนะครับ เดี๋ยวดูน้อง Tammy จะยื่นมาแล้วเป็นยังไงครับ จะยื่นได้ไหมเอ่ยยื่นได้ไหมอ่าโผล่หัวมาแล้วนะครับและด้านล่างเป็นมือนะครับ น่ารักมากนะครับโผล่หัวมาแล้วด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับ อี พี แรกนะครับ อย่าลืมรับชมใน อี พี สอง ต่อไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ